คนที่ควรปล่อยหรือตัดออกจากชีวิตเฮาได้ก็ดี รู้แล้วอย่าหาทำว่าซั้น หนึ่ง คนที่มาหาแต่เวลาที่เจ้าของเดือดร้อน สอง คนที่บ่เห็นหัวเฮาในเวลาที่หมดประโยชน์ สาม คนที่ต่อหน้าอย่าง ลับหลังอีกอย่าง สี่ คนที่เห็นเงินมากกว่ามิตรภาพ ห้า คนที่พยายามฉุดดึงเฮาให้ต่ำลง บ่พอยังเหยียบย่ำให้จมดินอีกครับ หก คนที่บ่เคยเห็นไผดีกว่าเจ้าของ อันนี้ก็มโนไปว่าเจ้าของดี จั่งซี้ก็มีอีหลีเด้อ บ่ได้โม้ เจ็ด คนที่ทำตัวเป็นนกสองหัว บ่าวสองนาย เหยียบเรือสองแคม จับปลาสองมือ อย่าได้ไปใกล้เด้อครับ จักไว้ให้ระวังโต แปด คนที่คอยตำหนิแต่คนอื่น แต่บ่เคยฮู้โตเลยว่า เจ้าของก็เคยผิดพลาด ว่าแต่เขา อีเหนาเราเป็นหลายกว่าก็มี เก้า คนที่ขี้ หลายๆ ขี้เลยครับ ขี้ตั๋ว ขี้ลัก ขี้ถี่ ขี้อิจฉา เห็นไผดีกว่าบ่ได้ ไฟออกตา 10 คนที่มักเอาเปรียบคนอื่นเมื่อมีโอกาส 11 คนโกหก หาความจริงใจบ่ได้ 12 คนทำตัวเป็นงูเห่า เป็นงูพิษ เลี้ยงบ่เชื่อง ลอบกัด ลอบทำลายคนอื่น 13 คนที่บ่มีความรับผิดชอบ ปัดได้ปัด 14 คนที่ทำตัวเป็นปลิง คอยเกาะกินดูดเลือด สืบเนื้อหาผลประโยชน์จากคนอื่น 15 คนที่มีความคิดลบ ความคิดแย่ๆ กับทุกอย่าง 16 คนบ่มีเหตุผล ใส่อารมณ์ตัดสินทุกอย่าง บ่รู้จักยับยั้งชั่งใจเจ้าของ บ่ใส่สมอง ทั้งๆ ที่มี 17 คนที่ชอบเลีย เลียแข้งเลียขา หน้าทุกสถานการณ์ เลียจนขนขาโลนหมดแล้วก็ยังเลียอยู่ เจอคนจำพวกนี้ ถอยได้ให้ถอยนะครับ ห่างได้ให้ห่าง ระวังหน้าระวังหลังไว้ รู้จักไว้บ่เสียหลาย รู้ว่าสิ่งที่เขาทำบ่ดี ก็อย่าหาทำเด้อครับ เฮาบ่มัก คนอื่นเขาก็บ่มักคือกัน